สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าลูก
อืม คุณพ่อคะ
อยู่ข้างนอกโน่นแน่เออไปคุยกับพ่อก่อนกันแล้วกันแม่ขอเก็บร้านนะเมื่อกี้ลูกค้าเยอะเชียว
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ เป็นยังไงบ้างเราวันนี้
อืมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะพ่อ อืมแต่ขวัญเพื่อนของหนูอะสิคะ วันนี้คุณพ่อของเขาอะค่ะขับรถสปอร์ตคันใหม่มารับที่โรงเรียนด้วยอะค่ะคุณพ่อรถเนี่ยสวยสวยใช่เลยอะค่ะ ใครๆเนี่ยก็ชมว่ารถของขวัญสวยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วว่าแต่ว่าบ้านเราอะจะไม่ซื้อรถคันใหม่บ้างเหรอคะพ่อ
รถคันเดิมของเราก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นี่ลูก จะซื้อคันใหม่ให้มันสิ้นเปลืองทำไม หนูไม่เคยได้ยินคำว่าอยู่อย่างพอเพียงเลยจ๊ะ
อืมหลักเศรษฐกิจพอเพียงอืมแล้วมันเอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยเหรอคะพ่อมันเอามาใช้กันยังไงเหรอคะ
ได้สิจ๊ะ อย่างครอบครัวเราเนี่ยก็ถือว่าอยู่อย่างพอเพียงนะลูก พ่อน่ะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งใช้จ่ายในร้านใช้จ่ายที่บ้านค่าโรงเรียนของลูก แล้วก็ไม่ลืมที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ทำบุญหรือบริจาคช่วยเหลือสังคม แล้วก็ยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งไปฝากธนาคารเป็นเงินเก็บ เผื่อเอาไว้เวลาฉุกเฉิน แต่ถ้าพ่อซื้อรถคันใหม่เนี่ยเราจะต้องกันเงินเพิ่มอีกส่วนหนึ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผ่อนส่งรถแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ตามมา เราก็จะต้องอยู่อย่างกระเบียดกระเสียน ทำให้เงินเก็บของเราเนี่ยมันจะลดลงเดือนละมากนะลูกนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสร้างภาระในส่วนที่เพิ่มขึ้นก็ได้ รถของเราก็มีอยู่แล้ว ลูกเองก็นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนได้ จะได้ช่วยกันประหยัดพลังงานแล้วก็ไม่เพิ่มควันพิษให้กับสังคมโดยไม่จำเป็นด้วย
อืมที่พ่อพูดก็จริงนะคะ ตอนแรกหนูอ่ะนึกว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะนำไปใช้กับการทำไร่ทำนาได้อย่างเดียวซะอีก ที่แท้เนี่ยไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้ทั้งนั้นนะคะ รวมทั้งบ้านเราด้วยนะคะพ่อ
ใช่จ้ะลูก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถือเป็นแนวทางในการสร้างความสุขและความมั่นคงให้กับชีวิต ในหลวงท่านทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับความพอมีพอกินมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะ ในช่วงที่ประเทศเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย พระองค์ท่านออกมาย้ำถึงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงอีกครั้ง เพื่อให้พวกเราเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการใช้ความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมในการใช้ชีวิตประจำวันที่จะทำให้อยู่อย่างพอเพียงได้
อืมอย่างนี้แสดงว่านอกจากจะต้องรู้จักพอแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้แล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่เลยจ้ะ เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผล รู้จักพอประมาณตามสถานภาพของตัวเอง ที่สำคัญนะ เราจะต้องไม่ลืมที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตัวเองด้วย จะได้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ย เราจะต้องคิดให้รอบคอบซะก่อน เวลาที่อะไรอะไรมันไม่เป็นไปอย่างที่เราวางแผนเนี่ย จะได้ไม่ส่งผลให้เกิดความเสียหายมากนัก และเราก็จะต้องมีศีลมีธรรมด้วย ชีวิตของเราจะได้มีความสุขไงจ๊ะ
ใช่เลยค่ะพ่อ
อืม เข้าใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เก่งมากเลย